สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ มาแล้ว ขอบคุณแม่ณัฐ ขอบคุณแม่ณัฐก่อน ขอบคุณค่ะสวยๆก่อน ขอบคุณ thank you โอเค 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 ได้แล้วนะคะ ขอบคุณแม่ณัฐที่เอ็นดู baibua นะคะ ซื้อขนมกับนม
มันถึงเลขหลายๆแล้วรถมาตำซ้ำ
นมกับขนม เดี๋ยวแม่หา
โคกขลาด
เดี๋ยวแม่หาให้
เขาว่าโคกขลาด
เดี๋ยวก่อน
ของแท้เลยแหละ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว <laughs> วัยรุ่นใจร้อนนะวัยรุ่นใจร้อนเนาะ เออวัยรุ่นใจร้อนแม่แม่ เออหนูชอบกินขนมนางเล็ดค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่จะเอานมให้น้องกินด้วยนะ น้องเล็ดทานแล้วนะคะ คุณแม่ขอบพระคุณในความเอ็นดูของแม่ณัฐด้วยนะคะ นี่ นี่ค่ะ กินนมหน่อยไหมกินนมหน่อยไหมคะเอาจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนอ่ะทึดถึงทึดเอาสาวแหล่บ้านนาก่อนทึดถึงก็ทึดถึงทึดถึงทึดทึดถึงก็ทึดถึงเดี๋ยวใจเย็นๆแกะนมก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อาปากรอเลยอาปากรอเลยอ่ะอ่ะดูดเอาดูดเอาดูดเอาแม่แกะไม่ทันใจลูกสาวเลยเนี่ย ลูกสาววัยรุ่นใจร้อนเด้อแม่แม่มาหนึ่งทองท่ำอากว้างๆเลยอากว้างๆเออโอ้โหเป็นสาวเป็นนางแล้วยังกินนมเหมือนเด็กเลยดูค่ะแม่แม่มาแล้วมาแล้วเอาไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะไปไหนแล้วล่ะอ่ะใส่มืออาปากโอเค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 เดี๋ยวแป๊บนึงแม่จ๋าแกะให้ก่อนเดี๋ยวเราใจเย็นๆเดี๋ยวซื้อขนมให้
ไปบ่ครับไปบ่
โอ้ยลูกสาวใจร้อนเด้อแม่แม่เอ้ยอ้าวเดี๋ยวไม่ต้องช่วยแม่จ๋าแกะเดี๋ยวแม่จ๋าแกะให้เองเคบอโอ้อุ่นอัวอุ่นอัวมากเลยหิวมากค่ะแม่แม่คะหิวมากค่ะแซ่บหลายแซ่บหลายเนาะอ่ะเต้นให้ดูก่อนทึดตึงทึดทึดตึงทึดตึงทึดตึงทึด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 ตึงทึดทึดตึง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 
แต่ว่าฟังอีก
อร่อยค่ะแม่แม่ค่ะขอบคุณนะคะอ้วนได้ทานแล้วคุณแม่ทั้งนมทั้งนางเล็ดเลยเนี่ยเออเด็กน้อยชอบขนมโบราณเนาะแม่แม่เนาะขนมนางเล็ดเนาะเออเอาดูใส่ปากเลยลูกแต่กินนมตามด้วยเนาะอ่ะเอาไหนขอบคุณนะแม่ทานให้เพิ่ม